สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Unbox the Picnic นะคะทุกคน เป็นรายการที่เราจะมาเปิดกล่องปิกนิกกันนะคะ แต่ว่าเทปนี้พิเศษมาก เราจะมาเปิดกล่องปิกนิกเกี่ยวกับสายมูกันเลยค่ะทุกคน สายมูนี้นะคะ เหมาะกับคนน่ารักน่ารักอย่างพวกเรา งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน อันนี้นะคะคือถุงแดง ถุงแดงที่เขาให้มา มีถุงนี้ ถุงนี้ ถุงนี้ ประมาณสามถุงนะคะทุกคน เรามาดูถุงแรกกันเลยดีกว่า ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ อุ้ยทุกคน ทุกคนเห็นไหมนี่คือธูปท้าวเวสสุวรรณนะคะทุกคน สวยมาก เดี๋ยวเรามาดูชิ้นที่สองกันเลยค่ะ มันคืออะไรนะ และอันนี้นะคะทุกคน อันนี้คือกำไลนั่นเองค่ะ เห็นไหม เป็นกำไลของท้าวเวสสุวรรณนะคะทุกคน คือสวยมาก เป็นแบบสีดำสนิทเลย วันนี้เราจะมาจุดธูปกันค่ะ นี่นะคะทุกคน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวท้ายรายการนะคะ รอธูปหมดนะคะ เราจะมาบอกเลขเด็ดกันนะคะทุกคน เรามารีวิวชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน อันนี้คือถุงแดงถุงที่สองค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลย อุ้ยทุกคนทุกคนเห็นไหม นี่คือพระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศองค์สีแดงด้วย คือสวยมากทุกคน อันนี้นะคะทุกคนเหมือนจะเป็นแบบเข็มกลัดเอามาติดแบบตรงเสื้อได้นะคะทุกคน คือสวยมาก เรามาดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ อุ้ยทุกคน อันนี้นะคะ องค์สวยมากเลยค่ะทุกคน ส่วนพุทธคุณของพระพิฆเนศนะคะ เขาเชื่อกันว่าจะช่วยในเรื่องของด้านการแสดง ด้านศิลปะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ยังช่วยในเรื่องของการงานด้วยค่ะ ส่วนมากคนที่เขาขอพรกันเนี่ย จะขอเรื่องการงานเป็นหลักเลยนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน ชิ้นต่อไปนะคะ ก็คือหัวใจนพเก้านั่นเองแทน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 ผิดด้านปะเออถูกแล้ว อันนี้นะคะจะเป็นสร้อยคอนะคะทุกคนสวยมากเลย เป็นสีทองนะคะ ข้างในนะคะเนี่ยจะเป็นแบบรูปหัวใจแล้วก็จะมีจุดเล็กๆด้วยนะคะ เขาว่ากันว่าหัวใจนพเก้านะคะทุกคนจะช่วยในเรื่องของปัดเป่าสิ่งไม่ดี สิ่งร้ายๆออกไปนะคะทุกคน ถ้าใครอยากปัดเป่าสิ่งไม่ดีต้องนี่เลยค่ะ เป็นความเชื่อนะคะ ต่อไปเรามาดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ อุ้ยทุกคน ทุกคนเห็นไหมนี่นะคะ คือต้มหูนั่นเอง แต่ต้มหูนี้นะคะ ไม่ใช่ต้มหูธรรมดา เป็นต้มหูพญานาคค่ะทุกคน พญานาคเป็นสีขาวด้วยทุกคน เดี๋ยวแกะมาเลยกันดีกว่า อันนี้ใครชอบต้องไปตำเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นแหวนนะคะทุกคน มีสีขาวแล้วก็สีเขียว อันนี้นะคะเขาเรียกกันว่าปี่เซียะค่ะทุกคน ปี่เซียะนะคะ เขาว่ากันว่าเชื่อในเรื่องของการเงินค่ะ ทำให้มีเงินเข้ามาเนี่ยแล้วจะไม่มีวันหมดนะคะ เป็นความเชื่อของคนส่วนใหญ่กันนะคะทุกคน โอ้ยน่ารักมากเลย แทนแทน นแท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 นคือเราชอบอันนี้มาก คือสวยมากน้องเป็นลายหัวใจนะคะทุกคน สวยมากเป็นหัวใจสีม่วงนะคะ เขาเกิดวันเสาร์พอดีนะคะทุกคน ชอบมากเลยอ่ะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าสีผึ้งนะคะทุกคน สีผึ้งเนี่ยในความเชื่อนะคะ เขาจะเชื่อกันว่าจะช่วยในเรื่องของความเมตตาค่ะ จะทำให้คนเนี่ยเมตตาเรา แล้วก็เวลาพูดอะไร ก็จะมีแต่คนอ่อนน้อม มีแต่คนเชื่อนะคะ อยากเก็บไว้เองเลยนะเนี่ย <laughs> สวยมาก ถุงนี้หมดแล้วนะคะทุกคน ต่อไปเรามาดูถุงที่สามกันเลยค่ะ นี่ทุกคนเป็นถุงที่สามแล้วนะคะ เรามาแกะกันเลยเดินแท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 นอันนี้นะคะคือสี่หูห้าตาค่ะ ความเชื่อของคนส่วนใหญ่นะคะ เขาเชื่อว่าจะช่วยในเรื่องของโชคลาภนะคะทุกคน เป็นสีม่วงแล้วก็สีขาวนะคะทุกคน คนส่วนใหญ่ตอนนี้คือฮิตมากทุกคน แล้วแบบสีม่วงสวยมากทุกคน ขอลองใส่กันนะคะทุกคน อุ้ยทุกคนเห็นไหมคือสวยมาก สวยไหมคะ ต่อไปนะคะเรามาดูพระพิฆเนศกันเลย นี่นะคะทุกคนพระพิฆเนศองค์นี้นะคะ คือสวยมาก แต่ว่ามีหลายปางมากเลยนะคะ พระพิฆเนศอันนี้นะคะ เป็นวันศุกร์ก็เลยเป็นสีฟ้านะคะ ทุกคนเป็นปางนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ทุกคนของพวกนี้เนี่ยต้องขอบคุณร้านวิสุทธาพยากรณ์นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้นะคะทุกคน คือมีสิ่งหนึ่งที่ฮิตกันมากเลย ส่วนตัวเขาก็ใช้เองนั่นนะคะทุกคน เรามาดูกันเลยว่าคืออะไรนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน เป็นวอลเปเปอร์นะคะทุกคน แต่ว่าส่วนตัวที่มิ้มใช้เนี่ย มิ้มจะใช้เป็นเทพเจ้านะคะไฉซิงเอียนะคะทุกคน เขาเชื่อกันว่าจะช่วยในเรื่องของโชคลาภแล้วก็การงานค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะทุกคนขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มารับชมรายการ Unbox the Picnic นะคะ ทุกคนนะคะสามารถชมรายการนี้ได้ที่ทาง Mono ยี่สิบเก้า Music Station ค่ะ ทางช่อง สองศูนย์สอง นั่นเองนะคะ ผ่านกล่อง ที บี บี Giga ที วี นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ